ครับ สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้กำลังมีข่าวแอปหาคู่ ที่มีการหลอกหญิงสาวไปทุบตี ไปดูกันเลยว่ามีแอปอะไรกันบ้าง แอปหาคู่ก็มีเยอะนะ Tinder ก็มี ก็โปมิ แบดดู บัมบี้ คูปหาคู่ ดีแมท แอปดีแมท ลิทแมท บัมปี้ โอเค โอเคปีด จัม ตานตาน ลิทแมทไลฟ์ แล้วก็ฮอร์เน็ต แล้วก็เดท ไมเอท การออกเดท อายุโสด 40 อะไรประมาณนี้ มีแอปเยอะแยะท่านผู้ชม นี่ เลิฟลี่ก็มี บูก็มี แอปหาคู่และแชทก็มี เลสปาร์ค เดทเบียน ออกเดท แชท บูม พบกับคนโสด ตามหารัก อะไรประมาณนี้ ไทยเฟิร์สติ้ง หาคู่แฟนฝรั่งก็มี แอปหาคู่ สำหรับเลสเบี้ยน เดท dating.com แชทพบกับผู้คน ป๊อปอัพ แชท เพื่อนเพชร อะไรประมาณนี้ มีเยอะแยะครับท่านผู้ชม แอปหาคู่ แอปที่ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็เห็นภาพโป๊ภาพเปลือยอะไรก็มีหมดนะครับท่านผู้ชม ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้แบบนี้ แต่ว่าสิ่งจะตามมาก็คือลงท้ายด้วยการหลอกลวงก็มี แอปหาคู่ที่เป็นข่าวในโหนกระแสตอนนี้มีเยอะแยะ นี่ ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ แต่อย่าลืมนะครับ คลิปนี้เอามาเตือนภัย ให้เป็นสติ ให้ระวังด้วยกัน มีทั้งจริงและมีทั้งหลอก มีทั้งมิจฉาชีพด้วย แต่จะลงที่สุดก็คือลงท้ายด้วยการเสียตังค์เสียเงิน เราโหลดแอปมาเราก็ต้องได้จ่ายเป็นรายเดือน ถ้าเราไม่จ่ายเราก็ไม่สามารถแอดหาคู่ได้ มันก็ให้ได้แค่ชั่วคราว ทุกอย่างก็ต้องเสียเงิน บางทีเรานัด บางทีก็มีจริงนัดเดทหาคู่ บางทีก็ถืกมิจฉาชีพ อันนี้ควรระวังด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เอามาแจ้งเตือน เอามาเตือนกัน สำหรับ FC ทั้งหลาย เอามาเตือนภัยให้ระวังด้วยครับผม